ใหม่ role การเป็น brand ambassador Anessa Thailand รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากๆมากๆเลยค่ะ จริงๆเป็นแฟนคลับของเขาอยู่แล้วค่ะ
ก็คือรู้จัก Anessa อยู่แล้ว
รู้จักรู้จักอยู่แล้วค่ะ คือมีคนพูดถึงบ่อยมากๆ จนเราต้องลองค่ะ
อือหือ
แล้วตอนที่ทางแบรนด์ Anessa ติดต่อมา I was like, "Mommy, yes, say yes, say yes right now" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วมากๆด้วย ค่ะ รู้สึกว่าดีมากๆ
Yes right away เลย
ใช่ค่ะ
อืม โอเค รู้จักอยู่แล้วใช้อยู่แล้ว ชอบอยู่แล้ว แล้วพอติดต่อมาคือ say yes ทันทีเลย
Say yes ทันทีค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ครับ แล้วงั้นแน่นอนต้องมีการใช้กันแดดอยู่เรื่อย ๆ อยู่แล้ว
ค่ะ
กิจวัตรเป็นยังไงบ้างครับ หมายถึงว่าใช้กันแดดตอนไหนเป็นพิเศษอยากให้แชร์ให้ฟังไลฟ์สไตล์ตรงนี้ครับ
คือจริงๆ อย่างแรกเลยค่ะไลฟ์สไตล์ของย่าเป็นคน active มากๆค่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ชอบออกไปข้างนอก ชอบออกไปทำกิจกรรม ไปภูเขาไปทะเลทุกอย่างค่ะ ต้องครบ เพราะฉะนั้นเป็นคนเจอแดดบ่อยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆ เราเป็นนักแสดงค่ะเราเจอแสง
อืม
UV จากทั้งข้างนอกแล้วก็จากแสงที่เขาทำให้เราดูดีค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มาควบคู่กันค่ะ
อ่าฮะ
The light we need
อืม
แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองด้วย
อืมจริงนะวิเป็นการพูดที่มีประเด็นมาก เราต้องการแสงนี้แหละ แต่จริงๆแล้วแสงนี้หลายๆครั้งก็จะมาพร้อมกับ
ค่ะ
UV
ใช่
ซึ่งเราก็ต้องปกป้องเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ
นี่ก็เลยมีตัวช่วยดีๆนี้
Oh yeah.
เออเย่นี่แหละครับก็คือใช้ทุกวันเลย เพราะว่ากิจกรรมเยอะมากเมื่อกี้บอกว่าทะเลภูเขาเลยคือ I mean, if you had to pick ถ้าต้องเลือกหนึ่งทะเลหรือภูเขา
อือหือ <gasps>
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> แหมทุกคนก็รอลุ้นนะว่าจะตอบทะเลหรือภูเขา คือชอบทั้งคู่
ชอบทั้งคู่
anything outdoor เลย
ใช่ค่ะ จริง ๆ เป็นคนทากันแดดเรื่อยๆทั้งวันด้วยค่ะเวลาเดียวที่ไม่ทาคือก่อนนอนเท่านั้นเองค่ะ
อืม อ๋อเรื่อยๆทั้งวันอยู่แล้วดีมากเลยนะครับ
อือหือ ทั้งวันใช่
เพราะว่าก็เนี่ยเจอ UV อยู่ตลอดทั้งวัน
ใช่
งั้นเนี่ยถ้าใช้การปกป้องอยู่แล้วมีอะไรที่กังวลเป็นพิเศษไหมครับ ช่วงนี้
ถ้ากังวลนะคะ เรากังวลอย่างเดียวว่าเราจะดูแลตัวเองไม่ดีพอค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าผิวหน้าแล้วหน้าตาเป็นอะไรที่
อืม สวยอยู่แล้วไง
อยากให้ดูดีตลอดไปค่ะ
อ่า
Wanna look good forever แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
<laughs> แน่นอน อืม
สำหรับผิวของเราค่ะ
เยี่ยมเลย
ซึ่ง Anessa กันแดดครั้งนี้คือเขาสุดยอดมากๆจริงๆค่ะ
ครับ
คือนอกจากว่าเขาเป็นกันแดดที่ดีมากๆแล้ว เขายังช่วยบำรุงผิวด้วยเขามีส่วนผสมของการให้เราแบบว่าผิวดูชุ่มชื้น
อ่าฮะ
สบายไม่เหนียวเหนอะหนะ
ว้าว
แต่มันทำให้เรารู้สึกแบบชุ่มชื้นจริงๆ
นี่แหละทุกคนได้ฟังจากปากของ brand ambassador แล้วนะฮะ ซึ่งใช้จริงสัมผัสได้แล้วบอกเลยว่าไปอีกขั้นมาเป็นอันดับหนึ่งในใจของใครหลาย ๆ คนรวมถึงคุณญาญ่าด้วยนะครับ แต่ว่าไม่หยุดที่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ที่แค่ปกป้องเรื่องของแสง UV แสงแดด แต่ว่าเรื่องของการบำรุงผิวด้วย
ใช่ค่ะ
ขอ add ข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเขามีสารบำรุงเนี่ยถึง 50%เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือใน 1 ขวดเนี่ยให้ไปเลย 50%นะคือควบคู่กันไปเลยปกป้องด้วยเรื่องของการกันแดดก็ 50% แล้วก็เรื่องของการบำรุงผิวก็อีก
ค่ะ
50%จริงๆแล้ว 100%ไปทั้งคู่เลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีด้วยนะครับตัว Auto Booster Technology นะฮะประสาน 3 เทคโนโลยี ซึ่งโอ้โหทำให้ปกป้องผิวได้ในทุกสภาวะ ทุกสภาวะมีอะไรกันบ้างหลายๆคนน่าจะเคยเจอคุณญาญ่านี่เจอเป็นประจำแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Humidity Booster Technology
ค่ะ
อันนี้คือถ้าเจอความชื้นความเข้าใจเดิมของคนก็คือแบบว่า พอมันชื้นแล้วบางที กันแดดก็จะหลุดเนาะ แต่นี้ไม่นะฮะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ยิ่งกลายเป็นเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกันแดดของ Anessa การปกป้องเพิ่มขึ้นไปอีก
อือฮึ
อันนี้คือ Humidity Booster Technology แล้วก็มี Thermal Booster Technology Thermal ก็คือเรื่องของอุณหภูมิ
ค่ะ
เจอความร้อนเข้าไป โอ้โห แดดบ้านเรา แดดอิตาลีร้อนไหมฮะ
ร้อนมากร้อนมากต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าถ้าไม่มีอเนซ่าช่วยตอนที่อยู่ที่อิตาลีคง
<laughs> อ่าฮะ
โดนเผาไปเรียบร้อยเลยค่ะเพราะว่าแดดแรงมาก
อ๋อ เพราะจำได้เห็นลงรูปว่าบ่มแดดได้แบบบ่มแดดเต็มที่ใช่ไหมฮะ
ๆได้เต็มที่เพราะมีตัวช่วยค่ะ
นี่ไงคือแบบว่าอยู่แบบ under the sun ก็จริง แต่ว่ามีการปกป้องอยู่
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ใช่ ไปกันต่อเมื่อกี้ที่บอกเลยก็คือตัว Thermal Booster Technology นะครับ งั้นเจออุณหภูมิเข้าไป เจอความร้อนไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะหลุดจริงๆ แล้วเพิ่มการปกป้องเข้าไปอีกนะฮะ แล้วก็มี Aqua Booster EX Technology ด้วยนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ชอบลงน้ำสายลงน้ำเหมือนกันดูไหมฮะ
ค่ะ
อ่าฮะก็ช่วยปกป้องเหมือนกัน คือลบภาพไปเลยนะฮะว่าอุ้ยถ้าทากันแดดปุ๊บลงปุ๊บมันจะแบบว่าหายไปหมดเลย จางลงไปหมดเลยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยอเนซ่าคือปกป้องขึ้นมาจากน้ำก็ยังคงปกป้องต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
It's that amazing.
ใช่ค่ะเขาคิดมาแล้วค่ะว่าแบบทุกความต้องการของคนที่จะใช้ชีวิตอะค่ะ
อืม
เขาคิดมาแล้ว
อืม อุ้ยชอบคำนี้ มันคือแบบว่าออกไปใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่เนอะ
แน่นอนค่ะ
ไม่ต้องมากังวลในส่วนนี้เลย
แต่ใครที่อยู่ในออฟฟิศก็จำเป็นเหมือนกันนะคะใช่
ก็ต้องเหมือนกันเนาะ เนอะเพราะว่าเนอะแสง UV ก็มาจากไฟเหล่านี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งอย่าง จริงๆแล้วเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เชื่อว่าคุณญาญ่าน่าจะชอบมากๆเขาเป็น
ค่ะ
primer ในตัว
ใช่ค่ะ คือจริงๆสาวๆหลายๆคนจะกังวลขั้นตอนนี้ค่ะว่าแบบทากันแดดแล้วมันจะทำให้ตอนที่เราแต่งหน้าจะติดไหมแบบเขาจะลอยไหมซึ่ง
ครับ อือหือ ครับ
ไม่เลยค่ะดีมากๆซึมซับแบบทันเกือบจะทันทีเลยค่ะรู้สึกได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกก่อนแต่งหน้าที่ดีค่ะจริงๆแล้วตอนที่แต่งหน้าเสร็จแล้วรู้สึกว่าทำให้
อืม อือหือ โอ้
finish look อะค่ะทำให้ผิวดูดีด้วย
ครับ อืม
ใช่ค่ะชอบมาก
กลายเป็นช่วย finish look เข้าไปอีกนะ
ๆใช่ค่ะก็ทุกวันที่เราไปทำงานนะคะก่อนที่ใครจะเริ่มรองพื้น
ครับ
or anything
อืม
จะวางไว้ให้เลยแล้วก็บอกว่าขออันนี้ก่อนค่ะ
นี่ สวยไหมทุกคน สวยสุดๆไปเลยนะ ก็มีอเนซ่าที่เป็นตัวช่วยนี่แหละไม่ว่าจะเรื่องของการแต่งหน้า อันนี้ก็เป็นแบบเป็น base ก่อนที่จะเริ่ม makeup เลย กันแดดต้องมีนะครับ อย่าคิดแค่ว่าบางทีบางคนบอกว่ารองพื้นหรือ makeup ก็มีกันแดดอยู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะไม่พอ
ไม่พอ ค่ะ
not enough ไม่พอนะฮะ ก็ต้องมีกันแดดของ Anessa เข้าไปนะฮะ เป็น primer ในตัวด้วยก็สามารถใช้ได้เลยอ่ะสุดท้ายนี้ในฐานะ brand ambassador นะฮะ ฐานะใหม่เลยนะครับ ก็อ่ะฝากให้กับทุกๆคนรวมถึงสื่อมวลชนด้วยกับ Anessa ครับ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับกันแดด Anessa นะคะ ทั้งหมดที่เราพูดมาทั้งหมดขอแบบ recap สั้นๆอีกทีค่ะ
อืม
เหตุผลที่ย่าชอบ Anessa มากๆนะคะ คือ 1 ผลิตภัณฑ์นี้เนื้อของเขามันบางเบามากๆค่ะ
อืม
ทาแล้วรู้สึกว่าสบายผิว แล้วก็ที่เป็นแบบ added bonus มากๆนะคะ คือเขามีบำรุงผิวได้ด้วย
อ่าฮะ
so มันครบทุกอย่างในผลิตภัณฑ์เดียวค่ะ
ครับ
ในกิจกรรมประจำวันของย่ามักจะเจอ humidity เจอความชื้น เจอความร้อน
อืม
บางทีเราอยากไปดำน้ำแต่ยังอยากกันแดดที่ดีเขาครบมากๆเลยค่ะ
อืม
เขาแบบป้องกันเราได้สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกกันเมื่อกี้ค่ะ เขาเป็นขั้นตอนแรกในการแต่งหน้าที่ดีมากๆทำให้รู้สึกว่าตอนที่แต่งหน้าเสร็จแล้วสวยกว่าเดิม เพราะว่าทำให้แบบผิวดูดีค่ะ
อ่า
ก็ฝากด้วยค่ะ เขาครบมากๆเลยค่ะในขวดนี้ ฝากด้วยค่ะสำหรับ Anessa
อ๋อ เข้าใจแล้วที่บอกว่าสวยกว่าเดิมตอนต้นนี่นึกว่าเพราะว่ามีความสุขอย่างเดียวนะฮะ มีอเนซ่าช่วยด้วย
ใช่ค่ะเมื่อถ้าเรารู้สึกสวยเราจะมีความสุขค่ะ
เออ สวยเนาะ สวยสุดๆไปเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยหนึ่งครั้งครับ นี่คืออเนซ่า Brand Ambassador นะฮะคุณญาญ่า แต่ยังไม่ให้ไปไหน
ค่ะ
ทุกคนตั้งใจมาใช่ไหม
Good answer.
Good answer นะฮะสี่ลูกเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เฮ้ย เก่งมากสี่ลูกใช่แล้ว เยี่ยมมากนะฮะ รอรับรางวัลตรงที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะฮะ
ยอด
เอาไปคำถามที่สองถามต่อเลยครับ ถามต่อเลยดีกว่าปกติ
ถามต่อเลย
จะต้องมีให้โชว์รูปเนอะแต่ว่าอันนี้ถามต่อเลยดีกว่า ดูซิ
ได้ค่ะ
ลอง test กันดูนะฮะคำถามที่สองครับ ยกมือได้นะ ไม่ต้องรอสัญญาณจากแบมนะครับ ยกมือเมื่อพร้อม ผลิตภัณฑ์กันแดดอเนซ่าในภาพนี้ มีจำนวนกี่ขวด
โอ้ไวมาก
ที่ กลับหัวอยู่ ใครยกแล้วเมื่อกี้
อยากลองไหมคะ อยากลองดูไหมคะ อยากลองทายไหม
อ๋อเหรอ ลองไหมเอามามามาฮะมาฮะเมื่อกี้
ลองไวมากเมื่อกี้
brand ambassador จิ้มแล้วก็ต้องฮะคุณพี่ใส่แจ็คเก็ตยีนใช่ไหมฮะ โอเค
ครับ
ครับ
สองสองอันครับ
เป็นการทายที่ปลอดภัยมากเลยเพราะมันมีสีโดยรวมใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
มีห้า
ไม่เตรียมกันก่อนเลย
Oh no สมมติว่าย่าไม่ได้พูดนะ ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ ญาญ่าเข้ามากระซิบ Is it true รู้ด้วยอ่ะจำได้เหมือนกัน
เดาเอาค่ะ
เอาโอ้หรอเก่งมากเก่งมากสองถูกต้องเลยนะครับอ่ะยินดีด้วยนะฮะไปกันต่อเฮ้ยเมื่อกี้ เฉลยยังนะนี่ เห็นแล้วใช่ไหมฮะโอเคสองนะเรามีทั้งหมด5 5โอเค <laughs> ไปเราไปกันต่อครับคำถามที่3ถามว่า Cotton Candy ว้าวมา
ว้าวว้า
ผมชอบ
ว
ผมพูดแค่ Cotton Candy ยกมือแล้ว
ค่ะ
ใช่ ไม่เลยฮะอ๋อ
อ๋อ
Oh my god
พี่คำถามขึ้นค่ะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็บอกเดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่า brand ambassador ใครหน้าญาญ่าเต็มจอเลยอ่ะ I mean give me a break <laughs> มาฮะ มีไม้เสียบคือสีอะไรครับ
ไม่มีไม้
ที่ไม่มีไม้เสียบคือสีอะไรครับ
ชมพูค่ะ
ถูกไหมฮะ นี่เขาได้เห็นคำตอบก่อนหรือเปล่าหรือเขาถ่ายรูปไปแล้วถูกต้องปรบมือ เฮ้ยล้ำนะเนี่ยล้ำนะ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
เก่งมากเก่งมากอ้าว ไปกันต่ออย่าเพิ่งขึ้นคำถามแล้วกันนะฮะทีมงาน อย่าเพิ่งขึ้นคำถาม <laughs> มาฮะ แบมถามเอง คำถามที่4ในภาพนี้ มีโลโก้ Anessa อยู่ กี่แหมไม่ขึ้นคำถามนี่ไม่รีบยกเลยนะ อยู่กี่อันครับ โลโก้ Anessa
Oh my god ช่วยไม่ได้เลย I can't help
แค่แล้วเหรอไหนมีใครรู้ไหมนี่ยกแล้ว
อุ้ยเก่งอ่ะ
คนไหนก่อนอ่ะ
เป่ายิงฉุบเลยค่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่น
คนไหนก่อนดี
ให้ตอบทั้งสองไหมคะ ฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อนี่นะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ
สี่ค่ะ
อะไรนะฮะ
สี่
สี่นะครับมั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
สี่นะ ผิดครับโอ้ยเอา
Oh no
มาที่พี่คนนี้เลย
มีแปดค่ะ
8นะฮะ หายไปไหนอีก4ฮะ8เป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
ว้า
ง
ว
เยี่ยมมาก2 3 4 5 6 7 8เยี่ยมมากก็คือรวมอันที่อยู่บนขวดด้วยนะครับอ่ะคำถามที่5คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้
คำถามที่5ถามว่าลูกโป่งสีใดที่ไม่เข้าพวกครับ ไม่มีใครยกนะฮะเอา <laughs> มาแล้วยกแล้วหนึ่ง
สีขาวค่ะ
สีขาวเหรอฮะ เฉลยเลย
Is that right?
It is.
ถูกต้องค่ะ
เก่งมาก นี่ brand ambassador ก็เก่งนะ ไม่เห็นเฉลยนะ แล้วแบบ is it white เมื่อกี้ว่าเออ ถูกต้องไหนฮะ นี่ ปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้ง 5 คนด้วยครับ ขออีกหนึ่งเซตให้กับ brand ambassador ด้วยนะครับว่าตอบถูกหมดเลยเหมือนกันเยี่ยมมาก
เป็นอันนึงค่ะ but
โอ้โหอ้าวก็สามารถรับของรางวัลที่จุดลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านบริหารนะฮะได้ถ่ายภาพกับ brand ambassador ของ